อย่างเข้าเดือนหก ฝนก็ตกพรำพรำกบมันก็ร้องงึมงำระงมไปทั่วท้องนา สวัสดีค่ะ วันนี้รากหญ้าช็อปของเรานะคะ มาต้อนรับฤดูฝนใหม่นะคะ ด้วยการมาชมฟาร์มกบค่ะ จะเป็นยังไงบ้างน้องกบอบอบอยู่ตรงไหนกันบ้างเดี๋ยวเราไปดูเลยกันค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
เฮ็ดหยังน้อค่ะ
อ่ากำลังให้หัวอาหารกบอยู่ครับ
อ๋อเขาเลี้ยงกบ โอ้หลายบ่ค่ะเนี่ยจักจักร้อยโต
อยู่นี่บ่อนี่บ่อนี่ประมาณสองพันกว่าตัว
โอ้สองพันกว่าโต
สองพันกว่าถึงสามพันได้ ส่วนที่น้ำใส่ผักจอกผักต้นเขาเขานี่แหละ
ค่ะ ฝากฝากเอ่อสร้างเบิ่มแนะนำตัวนะคะว่าเป็นไผอยู่ไสน้อ
ครับกาสร้างเบิ่มอ่าอยู่อำเภอเปือยน้อยครับอ่าเป็นฟาร์มเกิดใหม่ดอกกบบ่ทันหลายปานใด
โอ้สองสามพันโตนี่หลายเติบค่ะ
แต่พ่อแม่พันธุ์กบอยู่ด้านบนครับ
อ๋อ
อยู่ด้านบน
สร้างเบิ่มเลี้ยงมาแตะโดนไปค่ะ
อ่าเลี้ยงมาปีกายนะครับ
อ๋อได้
ปีกายในปีที่สองปีที่สองก็เริ่มเริ่มที่มีพันธุ์กบเจ้าของแน่ซื้อลูกกบเขาแน่
ปีที่สอง
ใหม่ๆแต่เดี๋ยวนี้เขาลูกกบของเขาเอง
ค่ะ
ลูกกบของเขาเอง
อ๋อเขาเขาเพาะเพาะเองแล้วมันบ่ค่ะ
แม่นพอเองแล้ว
อืม มีคนเฮ็ดหลายบ่บ้านเฮาสร้างเบิ่ม
บ้านเฮาก็มีเลี้ยงเป็นบ่อเล็กๆน้อยๆก็มีแน่เป็นบางส่วน แต่ที่เฮ็ดแบบลักษณะนี้ก็สิก็จะนี่เจ้าเดียวล่ะ
อืม
คิดว่าเด่นบ่มีผู้ใดเฮ็ด นอกนั้นก็มีเป็น เขาเลี้ยงเป็นบ่อเล็กๆน้อยๆ
ค่ะ เขาจำลองแบบธรรมชาติเลยเด้เนาะนี่เนาะ
แม่นครับแม่นก็คือนี่
นี่ ต้นเขาตินี่
ก็แม่ต้นเขา
โอ้
ต้นเขาให้อยู่ ให้บางคนส้นคนลี่
<laughs> มันก็สิลงคิดว่าให้หน้าได้ล่ะเนาะ
แม่นคนอื่นว่าเป็นธรรมชาติของเพิ่นแหละ
<laughs>
ย่านมันก็ให้อาหารวันวันละสองครั้ง
อ๋อ
เช้ากับแลง
ต่อกับแรง
แม่น
จากจากอาทิตย์เท่าจังค่อยสิเอาออกขายได้นี่ค่ะ
อ่าตอนนี้มันได้อาทิตย์เดียวดิครบอาทิตย์หนึ่ง
อืมเป็นกบน้อย
จากจากที่จากกลายเป็นจากลูกออดมาแล้ว ครบอาทิตย์หนึ่งก็สิประมาณสามอาทิตย์ถ้าเขาจะขายใส่สิบกว่าตัวโล
อืม
สิบกว่าตัวโลก็อยู่สามอาทิตย์
ส่วนมากตลาดนี่คนบ้านเฮาหรือส่งทางใดค่ะ
ก็ตลาดกาแม่ค้าบ้านเฮานี่แหละแม่ค้าบ้านเฮาตลาดในพื้นที่เฮา
อืม ค่ะ
ก็ส่งเพิ่นเก้าสิบบาท ถ้าขายปลีกก็โลละร้อย
ค่ะ อืม
ถ้าลูกออดก็ตัวละบาทตัวละสองบาทตัวละสามบาทตามใส่ครับ
เลี้ยงยากบ่ค่ะ
กะ กะว่ายากกะสำหรับผู้บ่ทันเคยเฮ็ดก็สิยากแน่อยู่สำหรับผู้นั่นแล้วก็สิ ก็สิสอนโตเจ้าของเองในในการเลี้ยงนั่นแหละ บ่เชิงยากปานใด
ค่ะ โอ้มีแต่โต
ก็นี่การแค่อาหารเขาแค่นี้แหละถ้าเตรียมบ่อเตรียมไว้เขาแล้วปล่อยแล้วก็
ค่ะ
ก็มีแต่ค่อยให้อาหาร แล้วเขาก็ผสมพันธุ์
ค่ะ
ให้เป็นลูกออด เมื่อลูกออดกัดขาอ่ากัดหางออกขาแล้วเขาก็เอามาลงบ่อขุนจังซี่แหละ
โอ้มื้อนี้ก็ฝนตกเย็นสำบายเนาะ
เออมื้อนี้เย็นมื้อนี้มื้อนี้ครบชุดเอ่อ
<laughs> ครบชุดเลย
สดชื่นเลยมื้อนี้
สดชื่น
สดชื่นหาว
ค่ะโอ้มื้อนี้ก็ขอบคุณช่างเบิ้มหลายๆเนาะค่ะเนาะ
ครับผม
ให้ความรู้พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮานำ
ครับผมครับ
คันหามีคนมาอันสอบถามมาอย่างนี้เป็นไดค่ะ
กะยินดีครับยินดีครับยินดี
<laughs> ค่ะ
ครับยินดีให้เขาแนะนำได้
โอเค
กับมือใหม่คือกันล่ะครับ
ค่ะ ค่ะถ้าคนอยากมีรายได้คือกันเนาะ
ว่าท่านเลย ครับแมนครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผมครับผมครับ
สวัสดีค่ะ